นี่คือจุดแตกต่างระหว่างเรากับยูเครนพี่น้องครับยูเครนเขาถูกมอมเมาถูกล้างสมองโดยชูเอานักการเมืองเนี่ยมาเป็นเครื่องมือ คนของเขาน่ะไม่ได้เหลือสติสตังอะไรแล้วถูกมอมเมาสุดท้ายฆ่ากันไปแถมได้ผู้นำมากมีแต่ผู้นำที่ไม่มีใครเป็นตัวของตัวเองไม่มีใครทำเพื่อประเทศมีแต่คนเป็นหุ่นเชิด นะครับสักหน่อยหนึ่งฝ่ายอเมริกาส่งมาเชิดสักหน่อยหนึ่งฝ่ายรัสเซียส่งมาเชิดส่วนประชาชนก็เป็นผีบ้าพากันแลนตาม แต่ขณะที่เราครับย้อนกลับมาที่เราครับเราเปรียบเทียบคู่ขนานกันไปนะ ปรากฏว่าที่ประเทศเฮ้าพี่น้องครับเฮ้าก็เคยเจอมาแล้ว สมัยเรา ยุคเก่าเขาก็แบ่งเหมือนกันครับสู้ระหว่างพวกเสรีนิยมกับพวกคอมมิวนิสต์ คนไทยเนี่ยแบ่งเป็นสองฝ่ายข้ามคันกันเอง เคยมีกระทั่งพระของเราบอกว่าฆ่าคอมมิวนิสต์ไม่บาปพี่น้องจำได้ไหม เคยมีเรื่องแบบนี้ แต่เราโชคดีคืออะไรครับประเทศไทยเราสร้างยุทธศาสตร์ใหม่บอกว่า ถ้าเอาลัทธิการเมืองมาแบ่ง มันก็ต้องแบ่งคนฆ่ากัน ถ้าเอาบอกว่าแบ่งชนชั้น คนมันก็ต้องฆ่ากัน ผลสุดท้ายประเทศไทยเป็นประเทศแรกที่คิดทฤษฎีขึ้นมาบอกว่า เอาสถาบันพระมหากษัตริย์มาเป็นศูนย์กลางรวมหัวใจ โชคดีเรามีในหลวงรอเก้าท่านสู้มาตั้งแต่เป็นหนุ่มเลยในหลวงรอเก้านะพี่น้องครับไปหาดูเลยลูกหลานรุ่นใหม่อาจจะเกิดไม่ทันแต่พวกรุ่นครูนี่ตอนเด็กนี่ ได้สมุดได้เรียนหนังสือจนมาเป็นด็อกเตอร์ทุกวันนี้ก็เพราะว่าในหลวงรอเก้านี่แหละทุกปีเนี่ยเพื่อนจะมีสมุดให้มีหนังสือให้พวกครูสมัยเด็กนี่อยู่ป่าภูพานผมเลยมีแต่ป่ามีแต่ดอยคอมมิวนิสต์เต็มบ้านอยู่บ้านผมนี่พี่น้อง นะครับก็ได้ย้อนในหลวงรอเก้านี่แหละ พี่น้องถ้าพวกเรารุ่นเก่าๆนะลูกหลานไปดูนะในหลวงรอเก้าข่าวตอนทุ่มหนึ่งนี่ขี่เฮลิคอปเตอร์เข้าไปในป่าพุ่นนะไปหาไทบ้าน นั่นแหละคือยุทธศาสตร์ของประเทศไทย เขาไม่ปล่อยให้เป็นเครื่องมือนะครับสงครามมวลชน สงครามไฮบริดมันทำมาตั้งแต่สมัยนั้นแล้วพี่น้องครับสมัยนั้นเขาก็แบ่งกันพวกนึงบอกว่าเป็นเสรีนิยมพวกนึงเป็นคอมมิวนิสต์ปั่นให้คนเกลียดชังฆ่ากันครับประเทศไทยนะแก้ไขด้วยการบอกว่า จะเป็นฝ่ายไหนก็สร้างเราเป็นคนของพระมหากษัตริย์ <laughs> ในหลวงก็บอกไม่เกี่ยวกับพรรคไหน ไม่เกี่ยวกับฝ่ายคอมมิวนิสต์ฝ่ายเสรีในหลวงบอกทุกคนเป็นคนไทยทุกคนเป็นประชาชนของข้าพเจ้า ในหลวงรเก้านี่แหละกับป๋าเปรมนี่แหละคือคนคิดทฤษฎีขึ้นมาบอกว่าศัตรูของประเทศไทยไม่ใช่คอมมิวนิสต์ ไอ้ ซี เอ็น เอ็น นักข่าวของอเมริกาเนี่ยนะครับเข้ามาสัมภาษณ์ในหลวง ที่วังเลยนะวังของในหลวงนี่มีกระทั่งคอกวัวมีแปลงผักมีนามีไร่มีอะไรเต็มอยู่ <laughs> นะ ไอ้ฝรั่ง ซี เอ็น เอ็น มันก็สงสัยฝรั่งอเมริกัน วี โอ เอ Voice of America ครับไม่ได้เกรงใจใครเลยมันก็ถามเอ้ย The King สงครามมันลุกอยู่ทั่วแผ่นดินเนี่ยอยู่ทำอะไรอยู่ทำไมไม่ออกไปสู้กับคอมมิวนิสต์ทำไมออกไปฆ่าพวกมันท่านมาทำนาทำไร่อะไรอยู่นี่มาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่ในวังเนี่ย นะไอ้ฝรั่งมันก็มาถาม ในหลวงบอกว่านี่แหละคือที่จะใช้เป็นอาวุธสำหรับประเทศไทย การทำนาทำไร่การเลี้ยงวัวเลี้ยงควายการปลูกผักปลูกหญ้านี่แหละคืออาวุธที่เราจะเอามาต่อสู้ เพราะว่าศัตรูของเรามันไม่ใช่คอมมิวนิสต์ ศัตรูของเราเนี่ยคือความยากจน ความทุกข์ยากความลำบากของประชาชนเนี่ยคือศัตรูของข้าพเจ้า เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าไม่ได้จะสู้กับคอมมิวนิสต์คอมมิวนิสต์ก็เป็นคนของข้าพเจ้านี่แหละแค่เข้าใจกันผิด เห็นไหม นี่คือจุดเปลี่ยนของประเทศไทยด้วยสติปัญญา เขาก็เลยสถาปนาว่าเราจะสู้กับความยากจนหลังจากนั้น หันไปพัฒนาหันไปสร้างความเจริญหันไปสร้างโรงเรียนหันไปอะไรต่างๆนานาเห็นไหมที่พวกเรายุคเก่าๆที่พวกเราได้หนังสือหนังหาก็เพราะอย่างนี้ที่ได้หนังสือรูปในหลวงเนี่ยเห็นไหมเพราะว่าเขาไปสนับสนุนให้มีความรู้ ถ้าคนมันยากจนถ้าคนมันทุกข์ยากมันก็จะเกลียดชังกันเพราะฉะนั้นต้องเอาความรู้ไปให้เอาการศึกษาไปให้เอายาไปรักษา แล้วก็ไม่ต้องเข่นฆ่าอะไรกันผลสุดท้ายพวกเรามีสิ่งยึดเหนี่ยวรวมใจคือในหลวงไงผลสุดท้าย ทั้งฝ่ายประชาธิปไตยทั้งฝ่ายคอมมิวนิสต์แม่งแพ้หมด <laughs> นี่คือจุดแตกต่างระหว่างเรากับยูเครนพี่น้องครับยูเครนเขาถูกมอมเมาถูกล้างสมองถูก ฝ่ายมหาอำนาจฝ่ายนั้นฝ่ายนี้มอมเมาโดยชูเอานักการเมืองเนี่ยมาเป็นเครื่องมือ คนของเขาน่ะไม่ได้เหลือสติสตังอะไรแล้วถูกมอมเมาสุดท้ายฆ่ากันไปเห็นไหมจะมันหลายรอบแล้วที่เขาฆ่ากันมาเนี่ยยูเครนพี่น้อง นะแต่ประเทศไทยน่ะพอเราได้กุศโลบายนี้นะปรากฏเรารอดแฮะ และเราก็ทำสถิติเราเป็นประเทศแรกของโลกใบนี้ที่หยุดทฤษฎีโดมิโนได้ เปรียบเทียบเลยครับในยูเครนเนี่ยถูกพวกนักการเมืองมามอมเมาล้างสมองกลายเป็นกลายเป็นเกลียดกันเองเข่นฆ่ากันเองผลสุดท้ายไม่ได้อะไรขึ้นมาครับน่าอัปยศแค่ไหนดูที่นายเซเลนสกี้มันโดนสิพี่น้องครับดูสิ่งที่พวกฝรั่งทำกับพวกมันสิเห็นไหมแต่พวกเราน่ะไม่เป็นไร เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าได้แปลกใจว่าทำไมการขับเคลื่อน hybrid warfare ระลอกใหม่ในประเทศไทยทำไมต้องตีเข้าไปที่สถาบัน ทำไมพรรคก้าวไกลถึงสถาปนาตัวเองเป็นศัตรูกับหนึ่งหนึ่งสอง เห็นไหม เพราะอะไรครับเพราะเขาได้เรียนบทเรียนแล้วว่าคำว่าสถาบันนี่ยันได้แม้กระทั่งคอมมิวนิสต์ พลานุภาพพลังของความศรัทธานะต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ของคนไทยนะหยุดคอมมิวนิสต์ได้พี่น้องครับในหลวงรเก้ากับป๋าเปรมสองคนเนี่ยเอาอยู่อ่ะคอมมิวนิสต์โซเวียตนะยังหยุดกึกเลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะทำ hybrid warfare ระลอกใหม่เขาต้องใส่เข้าไปที่นี่แหละคือตัวอันตรายที่สุดของประเทศไทยที่ค้ำที่สกัดทุกทุกอย่างไว้ได้ คือสถาบัน เพราะฉะนั้นพวกนี้มันก็จัดการเลยเห็นไหมนี่คือที่มาที่ไปนะพี่น้องครับ